แหละส่วนไหนก็ยามาอารู้เจ็บใจว่าเฮ้อสัมบานาไหนนะว่ามีเขาก็สำมีเตนะว่านะก็เลยวนกับวนมาซ้ำกันยาแท้โอ้เออปิกยาในอ่าลูกก้นนั้นเก็บมาที่กองอยากยืนนะอำมาในมารู้โปเจ้าไหนก็ตื้อเจอมันหนาวนะเจอมันดีเหมือนวันหนึ่งมันก็กว่าหาโปมันนั่นเจ้าใจอภัยาในอะไรกว่าถามนี่กำเดียวนะก็ถามกำเดียวกำในอ่าขาในโปเมเป็นเผาเตคาเนี่ยว่านะโอ้แต่ว่าเจ้าใจก็ว่าเดียวลูกเออเนี่ยว่า โปเมลูกในหมูเนี่ยว่าโปก็หมูถึงเนี่ยว่า เป็นเผนว่านั่นก็โปมลาดเลยก้อยกะใจอย่าไปเจอเรียกนะว่าตีเต้เนี่ยโปตีเต้ได้เป็นโปแซ่เนี่ยว่านะโปก็เก็บมารู้อยู่ในกองอยากอยู่เสียดาก็เออโปเก็บมาไหนโปห้าก็รู้เป็นโปเนี่ยใจอย่าไปเจอเรียกสังอย่าไปกะอย่าไปกะวนสังแทงเนี่ยว่านะเออมันใจก็มันตักเสียงมันตักเสียงอะไรถามก็มันถามแทงถามก็มันถามแทงเพราะนั้นอยู่ก่อนนะก้อยกันเนื้อเจอได้มันลีวะนะเนื้อเจอมันลี โอ้เป็นเจ้าไหนร้องไหนวะนะบ้วนหันเพราะว่าตัวเก่าว่าเอ้าเฮียงโปเมบ่มีรู้ยากับเปียดเนื้อกองอยากอยู่เจ้าไหนนี่ในลักเจอเรียกนะมันเป็นอย่างฐานะเหลือเอาไหนวะนะกำในเพื่ออยู่ก็อยู่มาเนื้อหางเนื้อโหในโปกนตั้งเนื้อหางเนื้อโหเต้ๆเพราะว่าในเต้เสื้อคือขุนเขาในมันมีหนำรู้เจ้าใจเนี่ยเมื่อเป็นซึ่งนั้นในก็อันมีปิญญานั่นก็ว่าคุณเขาจองเจ้าวะนะคนลงเขาจองเจ้าเออเพราะว่ามีปิญญาในก็เปิ้นเจ้ามันมันก็เปิ้นก็หูจักมันก็เปิ้นจังไหนมันนำหูถึงว่าอ๋อผมมีปิญญาตั้งหูตั้งหมอนั่นไหลเนื้อหางเนื้อหอในนาเรียกเปิ้นก็หูเปิ้นก็ไหลปึงอิงเขาเขาเป็นคือคุณอะไรก็เปิ้นไหลปึงอิงเขาในว่านะก็เปิ้นจังไหนมาวนว่าเออตาเตคู่กว่าตั้งนาในหลัวที่อยู่จังไหนเต็มเปลี่ยนในว่าตัวอยู่อยู่ในหลัวในเปิ้นสอนนะคู่มังมันเออก็เปิ้นมันมีบุญกรรมบารมีว่าเออเนื้อตั้งหูตั้งหมอในมีตั้งหนำกูตีกูเหรียญน่ะนะว่าตั้งหูตั้งหมอน่ะก้อยกะตั้งหูตั้งหมอจังนั้นเต็มตันหมอยาอะไรนะว่านะมันนำหันถึงจังไหนวะเสียหมอยาในก้อยเหยาเปิ้นในเปิงอิงกวนเฮาในเกิดมาในโลกาในตีเจ็บไม่ไข้หนาวก้อยมีเผาเต็มเป็นก็เปิ้นจังนั้นแหละพอเจ็บไม่ไข้หนาวมาในก็กว่าหาหมอก้อยกะปึงอิงหมอก้อยอ่ะป้หมอมีมาป้ไหนในตุขะก็เปิ้นจังไหนหมอในเป็นผู้อันอ่าเฮ็ดให้คนตั้งนำไล่อยู่ลีกินหวานแหละเป็นกู้โสก็เป็นไรเออในวันนะเป็นตั้งดีเออในปืนก็ห่มจุ่มจ้อมเออในว่าสำหูจังไหนวะนะ อ่าการโมยาในหลัวการการตั้งมิ้วในปิกสัมมามันโมสิตาก็อำเฮ็ดได้แต่นายลงอันในเด้เออปิกสัมมาเฮาโมมาย่อเป็นเสียโมยามาย่อเฮาอย่าไปเอากาเอาหูมันนำเฮเลเฮาตุ้ยตุ้ยเอาเพราะว่าในปืนยังตีมีสหักหุมเฮาก่อนเออไหนก็เปิ้นในเกาที่ไข่โมไหนอ่ะการโมยาไหนในว่านะมันตั้งใจมันว่าดีเจมันนะ สายศิวการว่าไหน มันได้สุยอนมาอ่ะแต่ที่เป็นโมยาลงพลานว่าไหนมันสุดยอดมาอ่ะ เมื่อ ลูกเอากำผาเฮามือเดียวในปัตตกำผานะ อ่า อันนงก็เป็นเสียนกำผานั่น มีศาสดาพระเป็นเสาปตุมุตระ ปอมา ปันพระเป็นเสาปตุมุตระปอใน ศีวกาในกว่าเกิดเป็นก้นเหมือนนั้นทบยาพระกำหนึ่งเอาไหน มันในก็ทบหันว่า มีตะกาก็หนึ่งอุปสกาก็หนึ่ง เข้าออกกระดินนกันตากุฏิพระเป็นสปตุมุตระวะ เข้าเข้าออกย่อมการในวังจองเสไหนก็มันหันจับมันหันสังขายานไหนก็มันต้องตักไหลหมดวะ สังขายานไหนก็ต้องตักมันว่าอาตะกาวกะเลมาปอเขากะเลมาซะเท่านั้นนะ มันหันเสไหนวะซ้ำกูวันวะหันตะกาคนนั้นเข้าในจองมาไหน มือเปลี่ยนซึ่งนั้นไหนมันในข่อยวะมันว่าอาลูกวนคนไหนมันเปลี่ยนอย่างนี้สมมุติกับมืดพระเปลี่ยนเจ้ามืดสังขาเจ้าทั้งหมดอันไหนซ้ำหันเข้าเข้าออกจ้องกูวันไหนมันเปลี่ยนอย่างไหนวะ เผื่อว่ามันกับญาติวางจ้องไหนมันถามมานะ โอ้ เจ้าข้านะว่าเจ้าในเป็น <coughs> กวนอย่าง เหตุการณ์สังขาได้นะว่านะ ข้าหันเจ้าในกูวันกูวันน่ะติจ้องไหนนะว่า ก็ใน ตัวบรู้อุปสกาก็นั่น ข้าในเป็นโมยาพระเป็นเจ้าข้าเออนะว่า ข้ามาตุยพระเป็นเจ้าหลูหันนุ่มลาพระเป็นเจ้าห้อมกา <coughs> ยาพระสังขายานทั้งหมดเลย สังขายานก็หูจักขาหมดนะว่า เหลือเสียนั้นกาข้าใน เอ่อเข้าเข้าออกให้จังไหนใน เอ่อเป็นโมประจำตัว พระเป็นเจ้าข้านะว่า ก็เพื่อนนั้นจองหันข้ากูวันกูวันข้าอยู่นะว่า <coughs> เอออาผู้เป็นไหนเนี่ยข้าตาใครเป็นนะจึงเจ้าไหนนะว่า เออผู้ใครเป็นก็สุดต้องไรนะนะว่าสุดต้องเอาข้าได้นะว่านะ เออข้าข้าดีกว่าข้านะว่าคนคนนั้นก็เนเวียงในข้าลูกขยาเปิ้นเนเวียงข้านะว่าว่าไหนก็ออกไปอ่ะ ก็ใน หมอจีวกามือนั่นไหนนะจีวกานั่นมันก็ปังพระเป็นสปตุมุตราในมือเผียวเฮือนว่ะ เลตั้งสังขายานมือกับซ้อมกับปานวะนะ เป็นเสียดวันวะ มือเสียดวันเอาไหน มันย้อนเอากุศลนาบุญในเยา ย้อนเป็นหมอ ประจำตัวอันเดดุมลาพระเป็นเจ้าวะนะ เพราะว่าไหนก็ <coughs> พระเป็นเจ้าปตุมุตระเพราะว่าเอวังหนตูไหนวะเออหากเป็นหนังความสุดต้อง เตเป็นหนังความสุดต้องนั่น เตเตเอาในหังมันวะนะมันไหลกันนั่นเอาฮะมันไหลความสุย้อนกันนั่นนะสุดต้องมากันนั่นนะ เหตุนั้นก็ตายตายเกิดเกิดมา <coughs> หันโตมาถึงกับกำผามือเลียวในอันเป็น มือปานพระเป็นโสโคตมะ <coughs> ก้อยกา มือปานพระเป็นโสโคตมะใน มือมันเกิดนั่น มือมันเกิดอยู่นั่นเพราะนั่นก็พระเป็นเจ้า เข้ามาในเมืองยาสกิวนะ มากำอ่อนตัง เมื่อนั้นคุณเอาคำปิ่งพิสาราก็ ลู่ไว้อ่ะ ลู่จ้อง ลู่ไว้จ้อง อ่าวิรู้วันนั้นนะ ก็เพื่อสนั้นแหละมือด้วยสนั้นมันถึงโคเรียกอยู่มันไปทบยาไปทบยาพระเป็นเจ้า โปพระเป็นเจ้าเข้ามาแทงปอกทนสองก่อนก็เพื่อหังจ้องวิรู้วันนั้น คุณเอาคำปิ่งปีสาราลู่แน่ มียานสังขารอยู่ไว้พระเป็นเจ้า จ้ากว่าติตาสาลีเลยกว่าโคชอด ต่างตีต่างๆลง ปอวายมาขึ้นเข้ามาขึ้นแทงปอกหนึ่งเห็นไหนลงกว่า ก็ไหน ก็เปิดสู้ย้อนมากันนะแล้วเลยการสู้ย้อนนั่นมันปั่นมานะ ตื่นมีเสือใคร ใครเฮ็ดเสียมอยาใครเป็นเสียมอยา ก็เปิดสนั้นถึงวันหนึ่งมาเนี่ย มันออกกว่าเหรียญในเมือง กว่าหัน โลโวในมานะถามเปิดว่า เจ้าเขาลุกกันมาเนี่ยเขาขาลูกเมืองตะกศิลามาตะกศิลานะข้ายินว่าเปิ้นดีเปิ้นสอนปัญญาตั้งหูตั้งหมอไหนเขาเออนะเออเจ้าที่เมืองเขาในสอนเออนะว่า สอนลอง เสียหมอยาในไรหรอคะนะว่าไรหมดขยาวนะว่านะกำไร ถามกับถามมาเนี่ยมันเข้าใจเขารู้ตะกศิลาว่าในอยู่ อ่าในกันทาราตึง กันทาราตึงเลยตั้งมากะทาตึงในไก่กันนะนะพอตัว เอ่อมีผงบ่ในเขาจะได้หันกับมีอยู่ตั้ง อ่า ตั้งสิ่งห้องมันตกบนเนี่ย <coughs> กันทาราเนี่ย ก็เออหมดทั้งปุ่นเนาะ ก็ในพอมาตัว มากะทาในที่เมืองยาสกิวในมีอยู่ตั้งออกเนี่ยมันไกลกันนะมันเลยผ่านไปหลายเมือง ก็เพื่อสนั้นแหละ มันตั้งเสาตั้งโคใครเป็นเสียมอยามันลัดโปมันอ่ะมันถึงโคเล็ก มันก็กว่าซอมันเป็น โลเจ้าโลวนมากะขายซะนั่นในเมืองตะกศิลานั่นนะ กว่าจอมเปิ้นอ๋อนะ กว่าเพียวเมืองตะกศิลายาวะ ตีเสียโมยา ตีสาปมคะอันก็สอนปันพยายานั่น ตาที่หับลูกน้องตะปีในปืนมีไว้สองลองอ่ะ แต่ลองหนึ่งในเป็นลองเงินลองต้องนั่นนะเฮาแต่ลาดนะ เพราะว่า ตีกว่าเห็นกันนั้นเพราะว่าใน ตีไร ปันเงินอ่อนตั้ง แต่เมียวหนึ่งในนะแต่เมียวหนึ่งในเป็นเป็นคนมีรู้เมื่อนังลูกสัตว์เทเขาเมื่อนัง ลูกคุณเขาซากว่าฉะนั้นกว่าสอนกว่าเห็นนั่นปืนมีเงิน ลูกปุ่งนาคนมีเขาสัตว์เทเขาซาฉะนั้นปืนเอาเงินในกว่าอาบปะนะเฮเลสอนเมียวเหลียวไป การนอนกับกินในสอนกันมันโลแห้งอ่ะ เออในเป็นเมียวหนึ่งเทียงเมียวหนึ่งใน อ่ำมีเงินสัง โป้เป็นเสนอในสำคัญอยู่ในเอาตูเฮาใน กว่าย้อนเป็นตะเปีย เลยย้อนเฮ็ดวิยาวิสะเสียวะนะ เออเฮาก็ยินเอานะเหมือนจังนัง อ่าอันเป็นอิงคุลิมาลาเสนั่นน่ะก็สอนกันมาก็ดู ก็สอนกันนั้นมาหลายๆเออเมื่อเป็นซึ่งไหนเนี่ย เมื่อเอาตัวเขากับอาบาเป็นลุงน้องตะเปียในก็มันลูกะ อำลูตั้งกว่าแล้วก็ดูสอนเอาปิญญาเลย เฮ็ดคาเจ้านั่นน่ะสะโพมันเสียดูเจ้าก็เจ้าเท่านั้นนี่นะ เออเมื่อเปลี่ยนซึ่งนั้นเนี่ยเหมือนหนังใจสีว่าก้าวในของเป็นอันมุนเจ้าว่าโคตรสองเนี่ย เออเอาตัวกะ อาไปก็เป็นลูกน้องตะเป้แหละสอนซึ่งนั้นน่ะ เออก็เพื่อสั่งมันมีเงินมันลักปากไอ้โปงก็มันลาดว่ะพอลาดไหนมันหู้อยู่ว่าว่าโปมปันกว่าก็เพื่อสั่ง ก็เพื่อก็เรียกหรือโปดิมปันกว่ามันทำอยู่ไรอ่ะฉะนั้นมันหันว่าปิญญาในมีลองลำลองหนาว่าไหนก็กว่านะ กว่าเลยก็สอนก็อยู่ที่เสียอะไรสอนน่ะ เมื่อสอนได้นะมันสำปิญญาเลียดแต่ว่านะปิญญาเลียดเสียวย่อมก็สำถ่อมกามน่ะ เออเฮ็ดวยาวิสาเสียจอยแถมเสียฉะนั้นในเสียก็หักมันหนาวนะ เมื่อเป็นฉะนั้นในอยู่ กว่าใน เสียสอนปันมาในอันเสียสอนย่อมก็ก็ไม่ขุนผีสิจ้าในสมัติด้วยถึงว่าว่าโอ้ศิวกาใน ตีเป็นมันเป็นกวนอันสุยอนตีพระมาตีเป็น ฝ่ายอุปถัมภ์อันจอย ลูเลพระเป็นเจ้าที่เป็นเสียโมยาพระเป็นเจ้าแหละ ตีเลยซอยแถมมันก่อนว่าเจ้าไหนเลยเอาซอยแถมมาเนี่ยอ่าซอยแถมซื่อในมาสอนว่าผีก็สอนปันว่านะมาเข้าสลามันเอสอนปันว่าในลิงมาเออมาสอนปันลองผีสอนให้มันเปียกเปืองนู่พอยาซื้อกำกวนซื้อซากว่าเทเลยเอายาซื้อเสือล้อซื้อเลยเป็นกว่าซื้อใน ผีก็สอนปันว่านะเสียมันก็การหนึ่งปองเป็นละเอ็นหมอนั่นก็สอนปันว่าเป็นสองเปิงไว้ว่า เพื่อ เจ็ดปีก็ในเอาเต็มทนกับหมดว่า ตีเต้มันใน กวนโยโย่เนี่ยเปลี่ยนกว่าสิบหกปีก็เดียวอ่ะตะกาวเขาอ่ะ ก็เพื่อจะไหนละเจ็ดปีในมันใจพอเปลี่ยนอ่ะเมื่อเจ็ดปีนั้น มันก็ทำสลามันอ่ะ เสียวขาเนี่ยว่าการสอนเอาตั้งหมอกยากวนเนี่ยมันไปเย้าขาเนี่ยว่าขาในตึงหลู่สอนแทงเอาขาเนี่ยว่า เออใจเออเนี่ยว่า เสียมันก็ไม่เคยปั่นมือ สอนก็ที่ที่เขานะจางเปียงเนี่ยว่า สาตะปีอันที่หู้เจอสลาเหมือนจังหนังใจในมันมีเผา อยู่กับใจสลาก็ที่ที่ละเนี่ยว่ามันนำขึ้นว่าอ้ำเป็นไรคะก็ปือขาวเนี่ยเออเจอถึงเฮือนเขาดูไรมืออ่ะ